You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
มาต่อกันในประเด็นสุดท้ายเรื่องของกนง.แล้วก็เรื่องของ Banking แล้วก็ Finance กัน สวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับ
ครับ
ฮะ
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้
ก็
ให้ไอซ์แตะเรื่องของการ preview กลุ่มแบงก์ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวเราสองคนมาคุยกันเรื่องกนง.แล้วมาคุยกันเรื่องที่แบงก์ปรับ MLR ทีเดียว 40 basis point กัน เอา 3 เรื่อง แต่วันนี้เราเอาเรื่องงบก่อน เชิญเลยครับ
โอเคเรื่องงบนะครับก็ ไตรมาส 3ผมว่าก็มีสัญญาณดีนะ ในเชิง เราคาดนะครับว่างบเนี่ยน่าจะออกมาโตได้ ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับสำหรับทั้งกลุ่มธนาคารนะครับ Q on Q โตน้อยนิดนึงนะเรามองโตแค่ 1% นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าไตรมาส 3ตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานโดยเฉพาะพวก ค่า Marketing นี่ก็น่าจะเพิ่มขึ้นตามเหมือนกัน นะครับหลังจากที่เริ่มเปิดเมืองแบบเต็มสูบนะครับ แต่สินเชื่อเนี่ยโตได้ดีแล้วก็มาจาก segment ที่เป็น corporate นะครับเพราะว่า บริษัทใหญ่ๆก็เริ่มมั่นใจกับ outlook มากขึ้นนะครับก็เริ่มลงทุนมากขึ้นนะครับแล้วก็อีก segment นึงก็คือรายย่อยนะครับทั้งรถยนต์ แล้วก็ตัวบ้านนะครับรถยนต์เนี่ยเสริมก็คือไตรมาสนี้มีรถยนต์มือ2เนี่ยมีคอมเมนต์ว่าปล่อยได้ค่อนข้างดี นะครับสำหรับในไตรมาส3นะเพราะว่า รถยนต์มือหนึ่งเอง supply ขาดแคลนด้วย นะครับแล้วก็ เศรษฐกิจเริ่มฟื้นขึ้นมาความต้องการซื้อรถมันดีขึ้นนะครับสวนทางกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องดีเพราะว่ารถยนต์มือ2เนี่ยยิวค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับมือหนึ่งนะครับก็น่าจะมาช่วยพยุงในตัวภาพรวมนะครับหลังจากที่ดอกเบี้ยเริ่มปรับขึ้นนะครับ ส่วนภาพ year on year เนี่ย earning น่าจะโตแรงเลยเพราะว่าปีที่แล้วฐานค่อนข้างต่ำนะครับยังมีโควิดระบาดอยู่นะครับแล้วก็ การตั้งสำรองของแบงก์อยู่ในระดับสูงนะครับ year on year เนี่ยเราคิดว่าการตั้งสำรองจะลดลงพอสมควร นะครับจากประมาณสัก130 basis point เนี่ยเหลือประมาณสัก110 basis point นะครับอันนี้เป็นคีย์หลักนะครับ
อืม
ในรายตัวเนี่ยตัวที่น่าจะเห็นกำไรเด่นๆไตรมาสนี้นะครับเราคิดว่าน่าจะเป็น KTB ตัวหนึ่งนะที่เราเห็นกำไรเด่นมา 2-3 ไตรมาสแล้วแหละนะครับไตรมาส 3 นี่ก็น่าจะเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่เห็น year on year growth ในระดับ 60% นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ TTB ทหารไทยธนชาตนะครับก็เรามอง year on year growth 46% เหมือนกันนะมาจากฐานที่ต่ำปีที่แล้วเหมือนกันนั้นถ้าภาพ year on year เนี่ย2ตัวนี้น่าจะเด่นนะครับส่วนภาพ Q on Q เนี่ยกำไรฟื้นขึ้นแบงก์ละนิดละหน่อยนะแต่แบงก์ที่น่าจะฟื้นได้เยอะหน่อยก็จะเป็น SCB นะครับแล้วก็ BBL ที่ทั้ง2แบงก์เอง pattern เหมือนกันนะครับคือไตรมาส 2เนี่ยมีการตั้งสำรอง เยอะเป็นพิเศษนะรองรับความไม่แน่นอนในช่วงครึ่งปีหลังนะครับซึ่ง ในขา asset quality เนี่ยของ2แบงก์นี้จริง manage ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าผู้บริหารเนี่ย conservative ก็ตั้งสำรองรอไว้ก่อนนะครับไตรมาส3น่าจะเป็นไตรมาสที่สำรองลดลงได้นะครับ ส่วนโดยรวมเนี่ยภาพ asset quality หรือ NPL เนี่ยผมคิดว่าคงเพิ่มขึ้น แต่ไม่อยู่ในระดับที่น่ากลัวนะครับแล้วก็น่าจะบริหารจัดการได้นะครับ NPL ratio จาก 3.6 ไตรมาสที่แล้วเนี่ยเราคิดว่าจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองเป็น 3.7 นะครับเพราะว่า จากคอมเมนต์เนี่ยลูกหนี้พอออกจากมาตรการช่วยเหลือแล้วเนี่ยก็ยังสามารถไปต่อได้ค่อนข้างดี นะครับแล้วก็ภาพเอาลุกครึ่งปีหลังเองผมคิดว่าภาพเศรษฐกิจที่ค่อยๆเปิดมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยแล้วก็จำกัดความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือในส่วนของงบนะพี่บ๊อบ
อืมครับ ไอซ์แป๊บนึงขอแตะนิดนึงก่อน Key Takeaway เมื่อกี้ไอซ์กำลังจะบอกว่าตั้งสำรองลดลงเหรอครับ
Q on Q และ Year on Year ใช่ฮะน่าจะลดลงครับ
คืออันนี้หมายถึงว่าคือโทนที่คือหมายถึงว่าโอเคเรากำลังอันนี้คือ preview นะเราบอกก่อนนะคือ preview ก็คือเราคาดการณ์นะครับ ไอซ์คิดว่าที่เราได้คุยกับ IR หรือแม้กระทั่งผู้บริหารของบางแบงก์ในแง่ของการเราลองสอบถามงบดูเนี่ยน้ำเสียงโทนเสียงเขาเป็นยังไงครับคือบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไทยมันแบบเหมือนกับที่แบงก์ชาติพูดไหมครับว่าเมื่อวานนี้คือเศรษฐกิจไทยเรายังคงแข็งแกร่งอยู่เนี่ยคือผู้บริหารแบงก์วิวเดียวกันใช่ไหมครับถึงได้กล้า ตั้งสำรองลดลงอะครับ
โอเค อาจจะไม่บูถ้าแบงก์ชาตินะผมว่าแต่ว่าก็อยู่ ในขาที่สบายใจขึ้น นะครับแล้วก็
อืม
ส่วนทุกที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปัญหา NPL เนี่ยยังไม่ได้เห็น
อืม
สัญญาณอะไรที่น่ากลัวหลังจากที่ลูกหนี้เนี่ยทยอยออกจาก มาตรการความช่วยเหลือระยะสั้นไปแล้ว
ครับ
นะครับ สำรองที่ตั้งมาก่อนหน้าในช่วงปี 2020 2021 แล้วเก็บเอาไว้เนี่ยเป็น coverage ratio เนี่ย ทุกแบงก์ก็มองเหมือนกันว่ามันพอแล้วแหละ นะครับไม่ได้อยู่ใน timing ที่จะต้อง raise หรือว่าเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับก็จะเป็น timing ที่อาจจะบางแบงก์ก็เลือกที่จะประคองนะให้อยู่ระดับสูงแบบนี้ไปก่อนไม่เพิ่มแต่ว่าไม่ลดบางแบงก์ก็มองว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่น่าจะต้องเริ่มลดได้แล้วก็สบายใจ
อืม
นะครับแต่ผมว่าแต่ถ้าดูแนวโน้มเศรษฐกิจแบงก์ดูกลัวกว่า
อืม
โทนแบงก์ชาติเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้แต่ว่าไม่ถือว่าแต่ถือว่าดีขึ้น
อืม
นะครับเมื่อเทียบกับช่วงต้นปีนะครับ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็คือดูจาก Key Takeaway นะครับก็คืองบเนี่ยนะครับ Q3 เราไม่นับ KBank นะครับก็จะโตประมาณ 26% year on year แล้วก็อาจจะ flat Q on Q นะครับแล้วก็ลงมาในไส้ในสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือตัว gross loan เนี่ยโตได้ค่อนข้างก็คือโตแบบประมาณ 5-6% year on year นะครับ NIM นะครับ Net Interest Margin หรือว่าเป็น Margin ของกลุ่มแบงก์เนี่ยก็จะขึ้นจาก 2.75 ประมาณ 2.77 นะครับแล้วก็การตั้งสำรองนะครับก็เรียกได้ว่าลดลงมาเล็กน้อยนะครับนี่ก็คือเป็นการสรุปภาพรวมคร่าวๆนะครับแต่ว่า ผมว่าไฮไลท์เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของงบแล้วนะครับไฮไลท์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเข้าเรื่องเลยนะครับก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมชวนไอซ์คุยเรื่องดอกเบี้ยก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปคุยเรื่องเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่ง นะครับชวนไอซ์คุยแบบนี้คือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point นะครับมาที่ 1% นะครับซึ่งจริงๆถ้าเราดู action เป๊ะๆตอนประมาณ 2 โมง 2 นาทีเนี่ยผมจำได้ประกาศประมาณ 2 โมง 1 นาทีเนี่ยโหบาทเรานี่คือวิ่งขึ้นมาจาก 38 ไป 38.28 คือวิ่งขึ้นมาเกือบๆ30 ตังค์ทีเดียวเลยนะครับพุ่งขึ้นมาแบบ V shape เลยนะครับ คนก็มีความกังวลว่าเฮ้ยขึ้นน้อยเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าเจอเฟดเนี่ยขึ้น 75 75 75เนี่ยแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยขึ้นกันแบบถาโถมเลยนะครับของเราขึ้นแค่ 25 basis point บาทก็เลยอ่อนนำมาก่อนเลยนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอมีโทนของทางผู้ช่วยของทางแบงก์ ทางแบงก์ชาติเนี่ยนะครับได้ออกมาก็เหมือน calm down ตลาดลงเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็ได้เข้าไปฟังซึ่งถ้าใครฟังเนี่ยนะครับโดยเฉพาะตอนที่เรามีการสรุปให้เนี่ยเหมือนโทนมันดีนะแล้วนานๆทีอ่ะผมจะเห็นโทนของแบงก์ชาติออกมาในลักษณะแบบ ดูค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยเฉพาะในไตรมาส 4 นี้ นะครับมันก็เลยส่งผลให้เริ่มเห็นเป็นสัญญาณเชิงบวกขึ้นมานะครับแต่เดี๋ยวผมไปพูดเรื่องไส้ในเศรษฐกิจในช่วงหน้าแล้วกันแต่ว่าวันนี้ช่วงวันนี้คุยกับไอซ์ก่อนว่าก็เลยเป็นที่มาว่า แบงก์ชาติก็เลยปรับดอกเบี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับตลาดปิดนะครับ 4 โมง 5 โมงเนี่ยนะครับเราก็เริ่มเห็นหลายๆธนาคารเนี่ยนะครับทยอยในการปรับดอกเบี้ย ขึ้นนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับวันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็น BBL แล้วกันนะครับโดยธนาคารกรุงเทพนะครับก็เป็นเจ้าแรกที่ดันเลยนะครับ ได้มีการเปิดเผยว่าธนาคารกรุงเทพจะปรับดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้เพิ่มขึ้นเน้นนะครับว่าเงินฝากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เงินกู้เพิ่มขึ้นนะครับโดยปรับดอกเบี้ยเงินฝากขึ้น 0.15 ถึง 0.50 ต่อปี นะครับในขณะเดียวกันปรับสินเชื่อ MLR นะครับหรือว่าเป็นสินเชื่อสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีเนี่ยนะครับประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลาหรือว่า MLR Minimum Loan Rate เนี่ยนะครับขึ้น 0.4% ต่อปี นะครับแล้วก็ปรับ MOR แล้วก็ MRR นะครับขึ้นประมาณ 0.3% ต่อปีมีผลทันทีวันที่ 29 กันยายนก็คือวันนี้เลย นะครับและแบงก์อื่นๆก็ทยอยปรับเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยจะมาถามไอซ์ดูว่าเฮ้ยมันปรับดอกเบี้ยเงินกู้ขึ้นด้วยนะแล้วก็เงินฝากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่า MLR รอบนี้ทีเดียว 40 basis point ก็คงจะเป็นการเอาของครั้งก่อนด้วยนะครั้งก่อนที่ติดไว้ที่ยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยนะครับรอบนี้ก็คือเอา 40 basis point เลยนะครับไอซ์มีมุมมองประเด็นนี้อย่างไรครับ
โอเคก็ <coughs> ถือว่าจริง BBL ก็เป็นพี่ใหญ่นะในแบงก์ก็เป็นแบงก์ใหญ่ top อันหนึ่งนะครับก็ ผมคิดว่าถ้าพี่ใหญ่ lead มาแบบนี้นะครับ แบงก์อื่นๆนะครับก็น่าจะตามแหละ นะครับอันนี้วิวเรานะเราคิดว่าแบงก์อื่นก็น่าจะปรับตาม ภายในวันนี้วันพรุ่งนี้ นะครับ ส่วนดีกรีที่ขึ้นเนี่ยถือว่าขึ้นเยอะกว่าที่คาด นะครับ เราไม่คิดว่าจะขึ้นแบบเกินที่กนง.ขึ้น25 bip ใช่ไหมไม่คิดว่าแบงก์จะขึ้นเกิน นะครับแต่ว่าถ้ามองจริงๆก็คือแปลว่าเขารวบยอด ไปเมื่อเทียบกับตอนที่กนง.ขึ้นครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหา นะครับ so far ก็คือประมาณ50 basis point นะครับ แบงก์กรุงเทพขึ้น40 basis point สำหรับ MLR แล้วก็รายย่อยเนี่ยขึ้น30 basis point นะครับแต่ก็ยังดีแต่ว่าเขาก็ manage ก็คือว่าเขาก็ขึ้นตัวเงินฝากให้ด้วยนะฮะก็มี2ส่วนขา net กันไปนะครับก็ผมคิดว่า action แบงก์อื่นๆน่าจะใกล้เคียงกันนะแต่ว่าอาจจะ vary ต่างกันนิดนึงตรงคนนี้อาจจะปรับ MLR เยอะกว่าคนนี้อาจจะปรับ MOR MRR น้อยกว่าอะไรแบบนี้แต่ว่ากรอบเนี่ยน่าจะต่างกันไม่เยอะแล้วนะครับ ในภาพ Impact ในเชิงตัวเลขเนี่ยครับพี่บอมก็ต้องบอกว่าจริงๆแบงก์ก็ปรับเนี่ยเขาน่าจะดูแล้วแหละว่า net และ Impact มันไม่ได้กระทบ ฐานะทางการเงินเขาเท่าไหร่นะครับเราประเมินเนี่ยจากตัวเลขที่ BBL แจ้งนะฮะ มันจะบวกขึ้นมาเนี่ยต่อกำไรนะฮะประมาณสัก 1,000 ล้านบาท แต่คิดเป็นเต็มปีนะครับในปีหน้า
เป็นปีอืม
ฮะอันนี้หลังหักภาษีแล้ว 1,000 ล้านบาทก็จะประมาณสัก 3% ของกำไรทั้งหมดที่เราทำเอาไว้นะครับ
อืม
ทีนี้เราลอง copy โมเดลนี้ถ้าสมมุติว่าขึ้นประมาณนี้แหละ ไปใส่ที่แบงก์อื่นบ้าง
ทุกแบงก์
นะครับ แบงก์ใหญ่นะต้องบอกว่าก็จะได้ benefit แต่ได้ไม่เยอะเท่า BBL นะครับเพราะว่า สัดส่วนลูกค้ารายใหญ่เนี่ยเขาน้อยกว่าเมื่อเทียบกับของ BBL นะครับ
เยอะ อืมใช่
ก็จะอยู่ในกรอบ 1-2% ของกำไรปีหน้านะครับแล้วพวกแบงก์ใหญ่ๆที่เรา cover อยู่มี BAY SCB กรุงไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แบงก์กลางๆหน่อยนะครับถึงแบงก์เล็กอย่าง KKP TTB เนี่ยไม่ได้มี benefit มากนักเพราะว่าพอร์ตสินเชื่อฝั่งที่เป็นรถยนต์ มันค่อนข้างเยอะมันปรับดอกเบี้ยไม่ได้นะครับเป็นดอกเบี้ย fix นะครับดังนั้น net เนี่ย โทนบวกอ่อนๆกับกลุ่มแบงก์ใหญ่นะครับแบงก์กลางเล็กเนี่ย neutral ไม่ได้ มีบวกหรือลบอะไรกับประเด็นเรื่องปรับดอกเบี้ยนี้นะครับ
ครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมเข้าเรื่องของแบงก์ชาตินิดนึงแล้วเดี๋ยวให้ไอซ์มาพูดถึงเรื่องกลุ่มการเงินในช่วง15นาทีสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอเวลา5นาทีนะครับเดี๋ยวให้ไอซ์รบกวนอยู่ต่อก่อนนิดนึงนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ key highlight สำหรับหลังการประชุมเนี่ยนะครับก็คือการที่ทาง แบงก์ชาติเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาแถลงเหตุผลต่างๆนะครับว่าเอ้ยทำไมขึ้น25 basis point ทำไมเราไม่กังวลเงินเฟ้อหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก็เป็นท่านผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินนะครับคุณปิติก็ออกมา แถลงนะครับเมื่อวานนี้ผมว่า คือมีประโยชน์เยอะเลยนะวันนี้ผมขอสรุปประมาณ5นาทีสั้นๆให้กับ นักลงทุนไทยนะครับก็ผมพอดีผมไม่ได้พูดเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยมานานนะครับผมก็มีเห็นหลายคอมเมนต์ว่าผมไปพูดแต่เศรษฐกิจอเมริกาแต่เศรษฐกิจจีนแต่นโยบายการเงินนะครับทั้งที่อยู่ประเทศไทยแต่ไม่พูดของคนไทยเลยนะครับวันนี้ก็ลงรายละเอียดเศรษฐกิจไทยให้นิดนึง นะครับ จริงๆเหตุผลของการขึ้น 25 basis point ที่แตกต่างกับประเทศอื่นๆเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับโดยวันนี้ผมมีประมาณ 5 ปัจจัยหลักสำหรับการสรุปนโยบายการเงินนะครับประเด็นแรกเลยเนี่ยต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยเหมือนทำ divergence ในเชิงบวก นะครับนั่นคือคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าเศรษฐกิจโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น OECD เป็น World Bank เนี่ยได้มีการ downgrade GDP ทั้งแผงเลยไม่ว่าจะเป็น downgrade GDP ยุโรป downgrade GDP อังกฤษ downgrade GDP อเมริกานะครับแล้วก็ downgrade GDP ญี่ปุ่น นะครับแต่อัปเกรด GDP ของประเทศไทยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางแบงก์ชาติก็ได้ออกมามีการประมาณการกันไว้นะครับว่า ในช่วงไตรมาส 4เนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่า 4Q65 เนี่ยนะครับอันนี้คือ real GDP นะครับเส้นสีน้ำเงินกราฟซ้ายมือเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันกำลังจะเบรกเส้นปะสีเขียวนั่นก็คือกำลังจะกลับเข้ามาสู่ช่วงของการก่อนเกิดโควิดแล้วนะครับก็คือประมาณการว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ย น่าจะโตได้นะครับยังอยู่บริเวณกรอบประมาณสัก 3.3% แล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 3.8% นะครับคือจริงๆเนี่ยก็จะมีบวกลบนิดหน่อยนะผมใช้คำว่ามันจะมีบวกลบนิดหน่อยคือบวกอะไรบ้างนะครับก็คือมีการปรับประมาณการ consumption ขึ้นนะครับจาก 4.6 โทษนะครับจาก 4.9 นะครับผมเปิดกราฟนี้ให้ดูก็คือปีนี้ GDP 3.3 นะครับปีหน้าเนี่ย 3.8 นะครับคือหลักๆเลยคือมีการปรับประมาณการ บริโภค นะครับภาคเอกชนนะครับ 4.9 เป็น 5.6 นะครับ <coughs> สักครู่นะครับ 4.9 เป็น 5.6 นะครับแล้วก็มีเรื่องของตัว Export นะครับ 7.1 เป็น 9.1 นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับปีนี้ปรับขึ้นจาก 6 ล้านคนเป็น 9.5 ปีหน้าปรับขึ้นจาก 19 มาเป็น 21 นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเศรษฐกิจโลกที่มันชะลอตัวเนี่ยแต่เศรษฐกิจไทยมันมีการกลับการฟื้นตัวขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นประเด็นแรกที่เรียกว่าเศรษฐกิจไทยยังค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูจากในฝั่งของการฟื้นตัวเนี่ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกระจายเป็นวงกว้างแล้วก็มีความคาดหวังของการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวของจีนที่กำลังจะเข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายของปี แต่อันนี้มันจะเป็น pattern ที่คุณอาจจะพอทราบอยู่แล้วนะแต่เดี๋ยวค่อยๆพูดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เมื่อเราเทียบนะครับที่เห็นภาพว่าเฮ้ยไอ้ 3.3% เนี่ยนะมันมาจากไหนจากประมาณการเดิมเนี่ยนะครับก็คือมีการ downgrade GDP ไตรมาส 2 ในช่วงที่ผ่านมาลบลงไปประมาณ 0.2% นะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกนะครับที่เราได้รับผลกระทบประมาณ 0.4% นะครับแล้วก็ government spending ลดลงประมาณ 0.3% แต่ทั้งหมดนี้เจอ offset อันเดียวกับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นทีเดียว 0.9% เลยทำให้ blended GDP ออกมายังอยู่ที่ 3.3% อยู่ นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวเงินเฟ้อนี่คือ key highlight ว่าทำไมจะปรับแค่ 25 basis point นั่นก็คือประเทศไทยเราเนี่ยนะครับไม่ได้มีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อเหมือนต่างประเทศ นะครับความหมายคือเราเนี่ยนะครับ จะเงินเฟ้อของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับจะเข้าสู่กรอบเป้าหมายนะครับเร็วกว่าประเทศอื่นๆความหมายคือเงินเฟ้อของบ้านเราเนี่ยจะลงไปสู่กรอบเป้าหมายของแบงก์ชาติเนี่ย ประมาณช่วงไตรมาส 2หรือว่าไตรมาส 3 ปีหน้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับที่จะใช้เวลามากกว่าประมาณ 1-2 ปี ของเราเนี่ยอีกประมาณ3ไตรมาสนะครับ 2-3 ไตรมาสเนี่ยเงินเฟ้อจะเริ่มค่อนข้างลง นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมนะครับนั่นก็คือต้องบอกว่าเงินเฟ้อของบ้านเราเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันมาจาก 2-3 มุม มุมนึงเลยเนี่ยคือกราฟนี้ครับคือเงินเฟ้อของบ้านเราเนี่ยนะครับมันเป็น component หรือว่า headline inflation เนี่ยนะมันเป็น component จากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ นะครับกราฟขวามือนะครับ ช่วงประมาณ ตัว financial crisis ใหญ่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อของบ้านเราเนี่ยมันถูก มันมีสัดส่วนจากต่างประเทศเป็นแค่ 22% แต่ตอนนี้มันสูงถึง 54% ความหมายคืออะไรตอนนี้เราเริ่มเห็นเงินเฟ้อของตัวที่มันรับมาจากต่าง composition ของเงินเฟ้อที่ผลักดันนะครับมันไม่ได้เกิดจากบ้านเรา มันเกิดจากตัวต่างประเทศโดยเฉพาะในฝั่งของตัว supply เช่นเรือเช่นน้ำมันเช่น gadget ต่างๆซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าไอ้ 3-4 สิ่งนี้มันเริ่มชะลอตัวลงมาค่อนข้างแรง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลามันชะลอลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยเงินเฟ้อบ้านเรามันไม่ได้สูงตัวมันเองอยู่แล้วมันสูงจาก external เข้ามาเพราะฉะนั้นเลยจะเห็นได้เลยว่าบ้านเราเงินเฟ้อเลยกดลงมาแรงและเร็วกว่าประเทศอื่นๆนะครับเมื่อเทียบกับอเมริกาที่เงินเฟ้อมันอยู่ในประเทศมันเองโดยเฉพาะภาคอสังหาของอเมริกา เห็นไหมครับมันแตกต่างกัน นะแต่ของบ้านเราเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้มาจากอสังหาของบ้านเราเหมือนอเมริกามันมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลงมันจะลงเร็วกว่า นะครับในขณะเดียวกันได้มีการทำ survey นะครับได้มีการทำ survey ไอ้กราฟนี้เห็นไหมครับว่าไอ้จากต่างประเทศที่มีการ supply shock เนี่ยเห็นไหมครับราคาน้ำมันดิบเส้นสีดำ natural gas เส้นสีแดง palladium fertilize นะครับ ตัว wheat ต่างๆเห็นไหมครับมัน sideway sideway down หมดและอันนี้คือที่ผมบอกว่าปัจจัยต่างประเทศที่เข้ามากดดันเงินเฟ้อของบ้านเราอ่ะมันเลยลง และจากนั้นเนี่ยนี่เป็นความสำคัญอันนี้คือทำความเห็นจากผู้ประกอบการรายใหญ่และ SME ในช่วงของเดือนสิงหาคม ถามว่าตอนนี้จะปรับราคาขึ้นไหมในช่วง3เดือนข้างหน้าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ซึ่งเป็นเส้นสีเขียวพูดมาคล้ายๆกันว่าไม่ปรับครับ เห็นไหมครับเส้นสีเขียวบอกว่าไม่ปรับครับ ส่วนสีเหลืองบอกว่าปรับครับแต่ปรับไม่เกิน 5% สีแดงบอกปรับ 10% แต่คุณจะเห็นได้เลยว่าส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่ขายสินค้าเครื่องสำอาง อิเล็กทรอนิกส์ก่อสร้างยานยนต์เหล็กอสังหากระดาษกระดาน อาหารเครื่องดื่มค้าส่งปิโตรเคมค้าปลีกที่พักโรงแรมมาร้านอาหาร ทำ survey ออกมาคล้ายๆกันว่าไม่ปรับราคาส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเพราะต้นทุนของเขาเริ่มทยอยปรับตัวลง นะครับนั่นก็เลยเป็นการอธิบายภาพว่าเฮ้ยเงินเฟ้อบ้านเราถ้าดูจากทรงตรงนี้ supply ก็เริ่มชะลอดีขึ้นแล้วก็ฝั่งของ demand ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่ปรับ นะครับบอกว่าไม่ปรับ นะครับและที่สำคัญนะครับมาดูในฝั่งของตัวการบริโภคภาคเอกชนแบ่งตามสินค้าและบริการที่ฝั่งของอเมริกาเนี่ยเจอเงินเฟ้อทะลุขึ้นมาเลยนะครับนั่นก็คือพฤติกรรมการบริโภคของสินค้าและบริการสินค้าคือเส้นสีฟ้าบริการคือเส้นสีเขียว คุณจะเห็นได้เลยว่าไอของอเมริกาเนี่ยมันดึงจากฝั่งของ goods เนี่ยหรือว่าสินค้าเนี่ยดึงขึ้นมา ซึ่งเป็นตัวผลักดันเงินเฟ้อส่วนของบ้านเราอ่ะมันไม่ใช่ของบ้านเรามันเป็นฝั่งของ บริการมากกว่าสินค้าซึ่งเงินเฟ้อส่วนใหญ่มันมาจากฝั่งสินค้า เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ประเด็นถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปิดภาพอธิบายให้เห็นนะครับแล้วก็ประเด็นถัดมาเนี่ย นี่ก็เป็นตัวเลขเงินเฟ้อต่างๆที่พูดไปนะครับ ประเด็นถัดมามีคนมีความกังวลมากเรื่องของค่าเงินบาทผมก็ต้องพูดอย่างนี้ว่า บ้านเราที่บอกว่าอ่อนค่า38บาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้อ่อนค่าแค่ประเทศไทยครับ มันอ่อนค่าทุกสกุลเงินทั่วโลกเมื่อเทียบกับ dollar index Dollar index เนี่ยเป็นประเทศแรกเป็นประเทศเดียวในปีนี้ที่แข็งค่าขึ้นมาประมาณ 18% ส่งผลให้หลายๆสกุลเงินเนี่ยมันอ่อนค่ากันไปหมดและบ้านเราก็ 12% ที่38บาท แต่คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าฟิลิปปินส์ไต้หวันเกาหลี ญี่ปุ่นปอนด์ยูโรมันอ่อนค่ามากกว่าบ้านเราทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยเราต้องดูควบคู่กันไปด้วยว่าบ้านเราผิดปกติอ่อนอันเดียวหรือเปล่าหรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ถ้าใช่เนี่ยอาจจะมีนโยบายอะไรที่มันเพิ่มเป็นยาแรงขึ้นมาแต่ถ้าตอนนี้มันไม่ใช่ ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่ นะครับเพราะประเทศอื่นๆมันก็อ่อนค่ากันหมด นะครับที่สำคัญเลยคืออะไรที่สำคัญเลยคือมีความกังวลว่าเฮ้ยโอ้โหบาท38บาทจะ outflow ไหมผมต้องพูดอย่างนี้ว่าปัจจุบันตอนนี้ นะครับทั้งค่าเงินบาทที่เมื่อกี้ที่เราพูดมาว่าขนาดเราอยู่38บาทเรายัง outperform หลายๆประเทศตลาดหุ้นไทยเช่นเดียวกัน ตลาดหุ้นไทยกราฟสีดำปีนี้ MSCI Thailand นะครับลบลงไปไม่ถึง 4% ตลาดหุ้นทั่วโลกลบลงไป20กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าบ้านเรา outperform ทั้งค่าเงิน outperform ทั้งตลาดหุ้น นะครับที่สำคัญเลยมีความกังวลเรื่องเสถียรภาพและ outflow แหละบอกว่า38บาทจะ outflow แรงๆไหมผมต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้นักลงทุนต่างชาติถือครองสัดส่วนพันธบัตรไทยประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์หุ้นไทยประมาณ 26% มันไม่ได้เยอะ มันเป็นสถาบันในประเทศที่ครองสัดส่วนส่วนใหญ่กับนักลงทุนรายย่อยรายใหญ่ นะครับและมีความกังวลต่อเนื่องกันผมเห็นมีคนมาแชร์เยอะมากเลยเรื่องของ reserve ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ ปัจจุบันตอนนี้ reserve ของบ้านเรานะครับ อยู่เป็นเบอร์6ของโลก รองจากสวิตเซอร์แลนด์ฮ่องกงสิงคโปร์ซาอุเช็กก็คือบ้านเราสูงถึงประมาณ 48% ของ GDP เพราะฉะนั้นหน้าตักการเงินของเราในการบริหารเสถียรภาพการเงินของ แบงก์ชาติเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งและมีพอสมควร นะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่มีความเข้าใจกันผิดเยอะนะครับบอกว่าเฮ้ย การเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย มันจะอ่อนแรงๆไหมถ้าดอกเบี้ยมันห่างกัน ความหมายคือถ้าดอกเบี้ยอเมริกามันขึ้น 75 75 75 ไป 3-4% แล้วเนี่ย บ้านเรายังอยู่เพียงแค่ 1% เนี่ยส่วนต่างของดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ย มันจะมีความกังวลไหม นะครับผมต้องบอกว่ามันส่วนใหญ่มันจะไปดูตาม bond yield มันไม่ได้เกี่ยวกับ policy rate มากนัก ไม่เช่นนั้นคุณลองดูกราฟนี้นะครับกราฟนี้เป็นกราฟที่อธิบายให้เห็นภาพว่าไออีกหลายๆประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีอังกฤษฟิลิปปินส์ เนี่ยนะครับ มันมีการ year to date เนี่ยมันมีการขึ้นดอกเบี้ยไปขนาดไหนก็คือเนี่ยครับ 1.5% 2% 2.25% 2.25% นะครับแต่คุณลองดูสิครับประเทศต่างๆเหล่านั้นนะครับค่าเงินก็ไม่ได้ช่วยให้มันแข็งค่าขึ้นเลยเมื่อเทียบกับการขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเพื่อที่พยายามเพื่อที่จะพยายามให้ไปปิดช่องว่างระหว่าง ดอกเบี้ย policy rate ประเทศนั้นๆกับอเมริกาผลปรากฏว่าไม่เห็นเกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับความหมายคือเกี่ยวน้อยดีกว่านะครับค่าเงินประเทศพวกนั้นก็ยังอ่อนค่า นะครับก็ยังอ่อนค่าและอ่อนค่าเยอะกว่าไทยด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเราเพิ่งขึ้นมานะครับส่วนต่างของเราคนกังวลว่าทำไมไม่ขึ้น50ไม่ขึ้น75เพื่อไปปิดแกปอเมริกานี่ก็คือจะเป็นการอธิบายภาพว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยนี้โดยตรง นะครับเพราะฉะนั้นบริบทที่ผมกล่าวมาโดยสรุปทั้งหมดเนี่ยนะครับผมมองว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังมีจุดแข็งและยังมีจุดเด่นและเป็นสาเหตุของการ outperform ของทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ outflow ต่างๆที่ชะลอไปแต่ว่าชะลอด้วยอัตราส่วนที่น้อยกว่าประเทศอื่นๆอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาสลงรายละเอียดให้เห็นภาพว่าทำไมเราคิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะผ่านวิกฤตนี้นะครับประเทศอื่นๆไตรมาส 4 ไตรมาส 1 จะเข้าสู่ recession ประเทศไทยเรายังอยู่ในฝั่งของการอัปเกรด GDP นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับแล้วก็ค่าเงินทำพันธบัตรอัตราส่วนความเจ๋งของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับ ความ reserve ของเขาเนี่ยนะครับก็ยังสามารถทนทานและรับแรงเสียดทานของการขึ้นดอกเบี้ยแรงในรอบนี้ได้นะครับ ผมปูทางมาเรื่องนี้เพื่อผมกำลังจะบอกว่าถ้าเราเห็นสัญญาณแบบนี้ เราเห็นสกุลเงินแบบนี้เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเริ่มเห็นแบงค์ที่มันเริ่มมีการกลับลำนะครับอย่าง BOJ ก็ยังยืนยันในการอัดฉีดสภาพคล่องล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา BOE ก็กลับลำจาก QT เลื่อนออกไปแล้วมาทำ QE นะครับแต่บริบทแต่ละประเทศแตกต่างกันไปนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า Terminal Rate ของ Consensus มัน fix ไว้แล้วของ Bloomberg ของอเมริกา BOE เริ่มกลับมาทำเราอาจจะเริ่มเห็น bond yield ที่อาจจะเริ่มมีการชะลอแรงกับชะลอขาขึ้นผมพูดอย่างนี้กันคงยังไม่ใช่ขาลงหรอกแต่เป็นการชะลอแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่ม Finance ที่หลายตัวหลายกองเนี่ยมันโซนอยู่ในข้างล่างเนี่ยมันอาจจะเริ่มกลับมาพลิกในแง่ของการเก็งกำไรรายเดือนผมเน้นนะครับว่ารายเดือนนะครับวันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ผมนั่งฟังโทนจากแบงก์ชาติผมรู้สึกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไทยมันยังค่อนข้างแข็งแกร่ง Consumer Finance น่าจะยัง perform ได้นะครับแล้วเมื่อกี้ไอซ์บอกว่าเฮ้ย NIM มันเริ่มดูดีขึ้นตั้งสำรองมันเริ่มลดลงงบการเงินมันเริ่มดูดีขึ้นนะครับวันนี้ก็เลยมาชวนคุยกลุ่มการเงินกันต่อว่าการปรับตัวลงมาตรงนี้ผมว่ามันเริ่ม ใกล้ที่จะเจอจุด bottom แล้วนะครับวันนี้เลยชวนไอซ์เข้ามาแตะนิดนึงว่า กลุ่มการเงินของเรามี leasing มีบัตรเครดิตมี AMC เนี่ยไอซ์คิดว่าตัวไหนในแต่ละกลุ่มเนี่ยน่าสนใจครับ
ก็ <coughs> จริงๆในภาพกลุ่มการเงินเนี่ยต้องบอกว่าจะยังไม่ดีเท่าแบงค์นะครับสำรองจะยังไม่ลดลงนะครับแต่ว่า
ถูกต้อง
เราก็ NPL ยังขึ้นในระดับในอัตราเร่ง นะครับแต่ว่าถ้าไปดูรายตัวเนี่ยก็จะมีบางตัวนะครับที่น่าจะ เรียกว่าในรายเดือนเนี่ย performance น่าจะโอเค นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เข้าช่วงใกล้ปิดงบไตรมาส 3แล้วนะครับ ดังนั้นตัวที่งบไตรมาส 3น่าจะพอประคองได้นะ NPL ยังไม่ขึ้นมากเนี่ยเรียก3ตัวแล้วกันนะจากแต่ละ segment นะครับกลุ่มที่เป็นพวกทำจำนำทะเบียนเนี่ย ในเรื่อง loan growth เนี่ยทุกคนดีขึ้นหมดอยู่แล้วนะครับแต่คนที่ดูแล้วโอกาสที่ NPL จะวิ่งขึ้นแรงเนี่ยในช่วงไตรมาส 3เนี่ยน้อยที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสวัสดิ์ นะครับ
อืม
เหตุผลเนี่ยเพราะว่าศรีสวัสดิ์เองช่วงนี้เป็นช่วงที่ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ปล่อยสินเชื่อโตอย่าง aggressive ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นปีนี้ก็จะเห็นว่าปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดน้อยกว่าแล้วก็เพิ่งมาเหยียบคันเร่งจริงๆก็น่าจะช่วงไตรมาส
ครับ
2 ปีนี้เอง นะครับไตรมาส 3 น่าจะเห็น growth ที่ดีขึ้นอีกนะครับแล้วก็ผู้บริหารยังดูสบายใจสุดแหละเมื่อเทียบกับ
อืม
ผู้ประกอบการคนอื่นนะในเรื่อง NPL นะครับดังนั้นผมว่าตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าจะพอเก็งกำไรได้เนี่ยคือสวัสดิ์นะครับในด้านงบการเงินนะครับ ตัวที่2เนี่ยกลุ่มบัตรเครดิตเนี่ยจริงๆKTC กับ AEON เราทำ preview ไปแล้ว นะครับแต่เราคิดว่างบที่กำลังจะรายงานมาต้นเดือนหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ น่าตื่นเต้นมากนักนะครับแตกต่างกันกับ KTC ที่ผมว่าอาจจะพอเก็งงบได้ นะครับเหตุผลเพราะว่า
อืม
KTC ยังฐานลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่มกลางบน นะครับก็จะได้รับผลกระทบจากตรงภาพ
ครับ
NPL น้อยกว่าและน่าจะคุมได้ นะครับประกอบกับ
อืม
spending ที่ดีขึ้นนะครับตรงนี้เองจะช่วยในเชิงทั้ง loan growth แล้วก็ค่าธรรมเนียม นะครับสังเกตจริงๆช่วงนี้ KTC มีโปรเยอะนะฮะกับทางห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านอาหาร
อืม
นะครับก็จะมีพวกรายได้ค่าธรรมเนียมตรงนี้เข้ามานะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือฝั่ง AMC เนี่ยทั้งแบมและชโยเนี่ยพูดเหมือนกันนะว่าเขาเห็น cash collection หรือการเก็บเงินเนี่ยที่ดีขึ้น
อืม
หลังจากที่เริ่มเปิดประเทศช่วงกลางปี นะครับแต่เราคิดว่าชโยงบน่าจะเด่นนะเพราะว่า เราคิดว่าแนวโน้มการเก็บเงินหรือ cash collection เนี่ยไตรมาส 3มีโอกาสที่จะทำระดับสูงสุดใหม่ได้
อืม
นะครับโดยเฉพาะการเก็บเงินบนหนี้ที่ไม่มีหลักประกัน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ recurring หรือเกิดขึ้นสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยก็โดนเซลล์ลงมาเยอะนะหลังจากที่ผิดหวังไปเรื่องว่าจะโอนที่ดิน
อืม
ชิ้นใหญ่900ล้านนะครับต้องไปรอคำตัดสินศาล เดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งเราคิดว่าจริงๆไม่ได้มีผลเสียหายอะไรมากกับชโยนะครับเพราะว่าที่ดินยังเป็นของเขาอยู่แล้วก็900ล้านเนี่ยเป็นราคาที่ตกลงขายกันเมื่อปลายปีที่แล้วนะต้นปีนี้
อืม
ซึ่งช่วงนั้นการเปิดประเทศยังไม่ชัดขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นที่ที่เอาไว้ทำพวกรีสอร์ทอยู่ที่เกาะยาว
อืม อืม อืม
นะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าสมมุติ worst case บอกว่าให้ไปประมูลกันใหม่เนี่ย ผมว่าราคาน่าจะได้ราคาดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ
เขาเปิดประเทศแล้วด้วย
เพราะว่า 900ล้านเนี่ยมันประมูลกันตอนยังไม่เปิดประเทศนะตอนนั้นยังปิดเมืองกันอยู่เลย นะครับ
อืม
ถ้ามาใหม่ผมว่ามูลค่าควรจะดีขึ้นนั้นในมุมชโยยังไม่ได้มีอะไรที่เสียหายนะที่ดินมูลค่าไม่ได้เสื่อมลง
อืม
นะครับแค่มัน
ครับ
delay เฉยๆแค่นั้นเองนั้นก็พลิก3ตัวครับพี่บอมมีแต่ละกลุ่มนะแล้วแต่ว่าใครชอบกลุ่มไหนนะก็มีสวัสด์นะมี
อืม
KTC แล้วก็มีชโยนะครับที่ผมว่าพอเก็งงบสั้นๆได้ครับ
ใช่ครับนั่นคือเราพูดถึงกลุ่มการเงินนะผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องของ technical rebound เรื่องของการเก็งกำไรนะครับซึ่งจริงๆแตะชโยเมื่อกี้ผมกำลังจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนผมได้กลิ่นอาย ความเป็นคล้ายๆอนันดาอยู่นะที่หุ้นมัน overhang มาตลอดเลยว่าเฮ้ยศาลจะตัดสินโครงการหนึ่งของอนันดายังไงปรากฏคนรอปุ๊บประกาศว่าใกล้ๆประกาศปุ๊บโหหุ้นเล่นขึ้นมา 10-20% เลยนะครับก็เดี๋ยวดูชโยซึ่งจริงๆถ้าไม่นับประเด็นนี้จริงๆอ่ะ core operation ของเขา cash collection ของเขาก็ใกล้เคียงกับ new high หรืออาจจะ new high ด้วยซ้ำนะแต่ถ้ามีเรื่องนี้ที่เคย overhang ตลอดที่กดหุ้นลงมาจาก12บาทลงมา9บาทกว่าถ้ามันผ่อนคลายแล้วมันคลี่คลายได้เนี่ยหุ้นอาจจะแรลลี่อีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่อันนี้คุณต้องรับความเสี่ยงเองนะว่าจะตัดสินในฝั่งไหนนะแต่เราคิดว่า ต่อให้ไม่นับประเด็นนี้ราคาหุ้นก็ไม่ควรหลุด10บาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะคือเป็นการคุยภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้สำหรับกลุ่ม Finance นะครับว่าถ้าเป็นบัตร KTC Leasing สวัสดิ์ AMC ชโยนะครับเป็น3ตัววันนี้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางไอซ์ครับ
สวัสดีครับ